เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่านผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ท่านผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่แปดขอนแก่น ท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสิบเอ็ด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องสื่อมวลชน และก็พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ทางจังหวัดขอนแก่นนะครับ มีความยินดีที่อยากจะ เชิญชวน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับ แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ งานประเพณีศิวราตรีปูชนียาลัยปราสาทเปือยน้อยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ตั้งแต่สมัยผมยังเป็นข้าราชการเด็กๆอยู่ จำได้ว่าย้ายมาอยู่ขอนแก่นปี สามสี่ เนี่ย ได้ติดตาม ผู้บังคับบัญชาไปราชการแถวเปือยน้อยเนี่ย ตอนนั้นยังเป็นกองศิลาแลงกองอิฐอยู่เลย นะก็ทราบจากท่านผอ.สำนักศิลปากรว่าปราสาทเปือยน้อยเนี่ยบูรณะเสร็จประมาณปี สี่สิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะก็ยี่สิบ กว่าปี นะก็มีการ นะเริ่มต้นก็มีการ ตอนนั้นก็มีการประชาสัมพันธ์โดยท่านนายอำเภอนะฮะ ท่านแรกท่านสวัสดิ์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ จัดงานพาแรงบึงแยงปราสาทนะฮะ แต่ต่อมาเนี่ยงานแสงสีเสียงมันเริ่มจริงๆสมัยท่านนายอำเภอสุริยะประสาทบัณฑิตตำแหน่งสุดท้ายท่านหลังจากเกษียณคือเคยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นะท่านก็เป็นลูกหลานขอนแก่นนี่แหละครับท่านเป็นคนริเริ่มงานแสงสีเสียงที่ปราสาทเปือยน้อย ทีนี้ในงานเนี่ยต้องกราบเรียนว่าอย่างแรกเนี่ยก็ในภาพรวมนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดพิธีเป็นขบวนแห่นะงานกิจกรรมต่างๆอันนี้เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเมื่อสักครู่ทางพิธีกรก็ได้นำเรียนไปแล้วนะครับแต่ผมผมอยากจะกราบเรียนเรื่องจุดเด่นๆที่ท่านเวลาไปงานเนี่ยจะได้ได้ชม นะมีมีอยู่ สองสาม เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของตัวปราสาทเรื่องที่สองก็เป็นการแสดงแสงสีเสียง แล้วก็สุดท้ายที่เป็นไฮไลท์ของการแถลงข่าววันนี้ก็คือเรื่องของของการแสดงโขนนะครับ ของกรมศิลปากรนะครับรามเกียรติ์ตอนพาลีสอนน้องนะครับ ย้อนกลับไปตัวปราสาทเนี่ยต้องกราบเรียนว่า มีไม่กี่แห่งนะครับที่เป็นเทวาลัย ที่ท่านเห็นเรียกกูเนี่ยอันนี้คือโรงพยาบาลบ้าง เขาเรียกว่าโรงโรงพยาบาลแต่เป็นสมัยนี้อาจจะเรียกว่ารพสต นะ ก็มีบันทึกใน จารึกปราสาทพระขันพบในในเขมร ก็มีการก่อสร้างตามเส้นทางที่ใช้เดินทางสมัยโบราณ ระหว่างที่ราบสูงกับทางทาง เขมรต่ำหรือเรียกนครวัดแล้วก็ทางที่ แม่น้ำเจ้าพระยานะฮะที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา นะทีนี้ตัวปราสาทเปือยน้อยเนี่ยไม่ไม่ใช่อโรคยาศาลแล้วก็ไม่ใช่บ้านพัก คนมีไฟหรือธรรมศาลาแต่เป็นเทวาลัย ซึ่งมีไม่กี่แห่ง นะ อันนี้พอเป็นเทวาลัยมันก็แสดงให้เห็นความสำคัญของบริเวณนั้นคือว่า คือการสร้างเทวาลัยสร้างปราสาทต่างๆเนี่ยเขามักจะไปสร้างในที่ที่มีคนอยู่แล้วเป็นชุมชนโบราณส่วนใหญ่จะทับกับ สมัยธราวดี ชุมชนธราวดีก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ปี ขอมนี่ก็ประมาณ แปดเก้าร้อย ปีประมาณเนี้ยนะฮะแล้วก็ การมีเทวาลัยก็แสดงให้เห็นว่าเปือยน้อยในอดีตเนี่ยเป็นชุมชนที่มีความรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็เป็นเมืองขนาดใหญ่ เพราะว่าไม่งั้นจะเอากำลังคนที่ไหนไปขนหินมานะเพราะแหล่งหินตัดที่มาสร้างเนี่ยมันไม่ใช่ใกล้ๆแล้วไม่ไม่ได้มีถนนขนมานะเขาต้องใช้กำลังใช้พลังทางเศรษฐกิจในการก่อสร้างนะอันนี้ก็ผมไปดูแล้วก็ปราสาทแห่งนี้ก็มีปราสาทหลักๆอยู่สี่หลังด้วยกันนะสี่องค์ด้วยกัน นะแล้วก็น่า น่าไปไปชมไปศึกษามากมีทับหลังที่ยังสมบูรณ์ นะฮะมีบรรณาลัยที่ที่สวยงาม หลายหลายแห่งเอ้ยหลายจุดด้วยกันนะครับและที่สำคัญอันที่สองคือเวลาแสดงแสงสีเสียงกลางคืนเนี่ยมันค่อนข้างมีมนต์เสน่ห์และมนต์ขลัง ผมเองก็เคยได้ไปร่วมงานแสงสีเสียงในหลายครั้งนะครับก็ยืนยันว่าคุ้มค่านะฮะในการที่จะไปชมกันนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่อง โขนโขนนี่ต้องกราบเรียนว่า ปกติแล้วแถวอีสานเราจะเข้าถึงโขนยากนะฮะยกเว้นจะไปกรุงเทพนะเพราะโขนโดยโดยปกติสมัยก่อนโขนเป็นของราชสำนักนะครับถ้าของของชาวบ้านสามัญชนบ้านเรา